สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับฮะ มาพ้อกันอีกแล้วครับมาพ้อกันอีกแล้วสำหรับลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาของวันที่สิบสี่ สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเนาะลาวพัฒนา เมื่อนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับวันศุกร์เด้อเมื่อนี้สีฟ้าสีฟ้าสดใสสดใสน้ำสุขน้ำสุขวัน ลาวพัฒนานี่ที่มีทุกๆวันจันทร์วันพุธ วันศุกร์นะครับเนาะจันทร์พุธศุกร์อ่าวันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะครับแล้วก็ออกเวลาสองทุ่มเกือบครึ่งอ่ะ สองทุ่มตั้งแต่สองทุ่มไปนั่นแหละจนกระทั่งเพื่อที่ฮอด โอ้เพื่อที่หูผู้ผลจะเกือบสองทุ่มยี่สิบห้านาทีแล้วนี่แหละ เป็นเวลาของประเทศลาวประเทศไทยกับใกล้เคียงกันนั่นแหละประมาณนี้นะครับขอขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อขอขอบพระคุณหลายๆทุกคนทุกคนที่แวะเข้ามาชมนะครับให้กำลังใจกันและกันนะครับบ่ว่าสิรุด <coughs> อ่ามาว่าเรื่องวันที่แล้ววันนี้ <laughs> ที่สิว่าเดินอยู่เด้เพราะว่ามันเข่าอ่ะอ่า ให้แปดกับเก้าอ่ะมันเข่าเก้าเก้าอย่างวะ เก้าอย่างวะ วันที่แล้วเข่าอยู่เด้ออย่าว่าบอกเข่าเด้อ แปลกเนาะงวดไหนสวดมนต์มาให้ที่คือเข่าอยู่เดี๋ยวงวดนี้มือมือนี่ที่สวดมนต์ให้อีกนะครับเด้อ งวดที่แล้วให้ ให้อย่างวะให้เก้ากับศูนย์สิ มันมาเก้าแปดนะครับ รอบแรกให้เจ็ดกับแปด ถ้ามันเอาเอาให้เจ็ดกับแปดมันก็มาแปดอยู่เก้าแปดงวดที่พอมาเปลี่ยนใจเอาเก้ากับศูนย์มันก็น่าก็เลยเอาเก้ากับศูนย์มันก็เลยเก้าแปดแปดเก้าเอาอยู่เนาะอ่าขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีนะครับเด้อ มันออกสามสองเก้าแปดสี่สองเด้องวดที่แล้วสามสองเก้าแปดสี่สองสามตัวออกแปดสี่สอง สองตัวออกเก้าแปดนะครับตามนี้นะครับเนาะเอาใจตรงกันเนาะขอแสดงความยินดีกับคนที่มีโชคนะครับโชคดีโชคดีเด้อวันนี้ก็ขอให้เฮงๆอีกนะครับเด้อ อ่ะมาเบิ่งว่านี่มีเอี่ยง ลืมเอาเลขให้เบิ่งก่อนเนาะ คุยไปน้ำภาษาผู้ลางคนเกิดบ่ทันนะผู้ลางคนก็เกิดซาซาเพราะว่า คนที่มาเบิ่งช่องอาจารย์ส่วนมากที่อายุเก้าสิบขึ้นไปเด้ <laughs> พวกมันเก้าสิบลงมาเด้เก้าสิบขึ้นไป มีแต่คนอายุยืนมันถ้าพูดง่ายๆผู้ใดมาเบิ่งคลิปของอาจารย์เสียอายุยืนเบิดทุกคน เพิ่งได้อาจารย์เป็นหลักเนี่ยอายุยังยืนเลย <laughs> เอาจดไปครับจดไปบ่ต้องมาฟังเลย <laughs> บ่ต้องมาฟัง วันที่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดลาวพัฒนางวดนี้ให้สามกับสี่นะครับเด้อ เน้นที่สามเน้นที่สามประมาณนี้ เน้นที่สาม สามสี่ คู่กับเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งอืมมันเด็กมันคือบเลี้ยงกันล่ะ เอาเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งตั้งเลยแล้วก็เอาสามกับสี่มาจับคู่ ใครมักสามเอาสามมาใส่กันใครมักสี่เอาสี่มาใส่กันจับคู่กันไปจับคู่กันมาเขาเอิ้นว่าชุดวินแล้วเขาก็หาเด่น จากสำนักอื่นก็ได้สำนักใดก็ได้ที่มันมันแม่นคือกันกับช่องเนี่ย เอาเด่นของเขามาคัดเลือกเอา สมมติว่าของเขาได้ห้ามาเนี่ยเขามาจับคู่หาสามหาสี่หาเจ็ดหาแปดหาเก้าหาศูนย์หาหนึ่งเนี่ยเลือกเอาประมาณนั้นนะครับ แล้วเขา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 เด่นที่สามเนาะที่สามก็คือสามเจ็ดเจ็ดสามสามแปดแปดสามสามเก้าเก้าสามสามศูนย์ศูนย์สามสามหนึ่งหนึ่งสาม สี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่แปดแปดสี่สี่เก้าเก้าสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่ อาจารย์จะว่าหลายกำลังที่จดอยู่เดี๋ยวมันมันสับสนปฏิบัติละเอาสิที่สวดมนต์ให้ได้ป่ะนี่เด้อ ไม่ต้องพนมมือดอกฟังซื่อๆก็ได้สวดมนต์นะ อ่า เดี๋ยวอาจารย์ที่พนมมือผู้เดียว เขาก็เขาก็ให้มันผู้ไปวันนี้ให้ทั้งมนต์คาถาให้ทั้ง โชคลาภคาถาอย่างที่ให้เบิดทุกอย่างเลยขออย่างเดียวขอให้สมาชิกได้เงินลำลำเรื่อยๆเด้ออ่าประมาณนี้ครับตั้งจิตก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มกันใหม่ อิติบูชาจะมหาราชาสัพพะเสนหาอารังสัมมาสัมพุทโธ มามายะตายัมมิบันเตมันติสปฏิลาโภพุทธโมพุทธายะ อันนี้คาถานี่อาจารย์บอกใครได้อ่านกันไหนแต่ว่าแต่คล่องอยู่ อิติบูชาจะมหาราชาสัพพะเสนหาอารังสัมมาสัมพุทโธมามายะตายัมมิบันเตมันติสปฏิลาโภนะโมพุทธายะ อิติบูชาจะมหาราชาสัพพะเสนหาอารังสัมมาสัมพุทโธ มามายะตายัมมีบันเตมันติสปฏิลาโภนะโมพุทธายะ คาถานี้นะมันเป็นคาถาเก่าแก่เด้อผู้ใดสวดภาวนาเป็นประจำจะทำให้การดำเนินชีวิตประสบความสุขความเจริญรุ่งเรืองเป็นพ่อค้าแม่ค้าพาณิชย์ทั้งน้อยทั้งใหญ่ก็จะค้าขายดีจะบังเกิดโชคลาภทรัพย์เงินทองเพิ่มพูนครับเพิ่มพูนนะ ไม่ต้องบอกว่าไหลมาเทมานะ เพิ่มพูนเพิ่มพูนนะครับประมาณนี้นะคาถานี้ท่องสักสามรอบก็พออีกคาถาหนึ่งแล้วกันนะครับ สัพพสีวิสัจตินาทิปมุตตะตังเวียยนาติเตอุตตะโมละตุตัมยติเปติยังเวตนิสัพพะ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 สติปริจันตังปนาเน สัพพสีวิสัจตินาทิปมุตตะตังเวียยนาติเตอุตตะโมละตุตัมยติปริยังเวตนิสัพพะสัพพะสัพพะปณินังสัพพะสติปริจันตังปนา เห สัพพสีวิปัจจติตังพิปมตาคตังเลนะเตติวุตโพรังติปัจจติปริติยังเปตนังสัพพะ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 สติปริติยังมนาเห เอาอีกคาถาหนึ่งเอาให้มันเข่าสามตัวเลยรอบนี้ วิราชโยวิราคุตยังวิราหิงสายวิราสติวิราสตาวิราอิติโยพุทธสามานิมะมะพุทธสัสสะหงสัพพติชามิวิราชโยวิราสกุตยังวิราหิงสายวิราสติวิราสตาวิราอิติโยพุทธสามานิมะมะพุทธสัสสะหงสัพพติชามิวิราชโยวิราคุตยังวิราหิงสายวิราสติวิราสตาวิราอิติโยพุทธสามานิมะมะพุทธสัสสะหงสัพพติชามิสาธุสาธุขอให้สมาธิร่ำรวยรวยนะขอให้มาบนล่างเลยนะครับเด้งๆนะครับมาสามตัวสี่ตัวยิ่งดีใหญ่เนาะครับสุขลาภขอให้ รับรับรวยแล้วกันนะครับครับอยู่ในคุณดีครับสวัสดีครับ